ความทุกข์ ทุกข์อยู่ที่ใจ ไม่ใช่ที่เหตุการณ์ บางคนเจอเรื่องเล็กนิดเดียว แต่ทุกข์มาก บางคนเจอเรื่องใหญ่โต แต่กลับยิ้มได้ เพราะทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เรื่องที่เกิด แต่อยู่ที่ใจของเรามองมันอย่างไรต่างหาก เปลี่ยนวิธีคิด ใจจะเบา เปลี่ยนมุมมอง ใจจะไม่ทุกข์ ทุกเหตุการณ์ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป แต่ใจเราเลือกได้ว่าจะยึดไว้ หรือปล่อยวาง